ท่านสุรัตน์บอกชาติอาวุธเนี่ยกูว่ามึงพูดได้ มึงไปจัดการดิผมก็ไปเลยกรมศิลป์ ไปหา พี่อาวุธก็เราไปเนี่ยพี่อาวุธกลัวว่าจะย้ายแกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อภิชาติมีอะไร นายสั่งให้มาทำอะไรเปล่าครับให้ผมมาคุยกับพี่นิดนึง ขอโอกาสให้ผู้ในการวิทยานาฏศิลป์ จันทบุรีเนี่ยเป็นผู้ในการสำนักสัก2 เดือนไม่ได้เหรอพี่ แล้วค่อยตั้งพี่สมบัติเพราะพี่สมบัติเหลืออีกตั้ง4 ปี เอางั้นเหรอน้อง ครับผมว่าดีนะพี่มันจะได้จบไปเอาน้องมาว่าแล้วก็เซ็นยินยอม ได้เรื่อง เข้าคณะกรรมการคัดเลือกเลื่อนเป็นผู้อำนวยการสำนัก ตอนสัก 8:30 เนี่ยมั้ง 9 โมงออกคำสั่งแม่งเรียบร้อยจบ แกจำได้ไหม แกก็ไปบอกสามีแก ก็ได้เรื่อง เสร็จที่กกต.แล้วก็ส่งเรื่องกลับมาครม.สลค.สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ทำเรื่องกราบบังคมทูลราชเลขา ก็ไปเร็วมากก็จูด2 วันไปถึงหัวหิน แต่ความซวยของคนมันยังไม่หมด แฟ้มตั้งผมเนี่ยไปอยู่ที่วังไกลกังวล แต่ในหลวงเนี่ยมาฉลองสิริราชสมบัติที่จิตรลดา แฟ้มก็ไปทัศนาจรหัวหินทั้งเดือน วันหนึ่งพลเอกหม่อมหลวงทศนวอมรเทวกุล ลูกเขยท่านแก้วขวัญเนี่ย มาหาผม ตอนนั้นดิดเป็นผู้ในการสำนัก ในชุมชนไอ้สช มาฝากเด็กเขาเรียนกันแล้วที่พี่ฝากเซ็นทะเบียนน่ะนั่นแหละ ก็ปรากฏว่า2 วันนั้นได้ไอ้เจ้าหม่อมทศก็มาเลย ถือไวน์มาขวดนึงมาขอบคุณ พี่มีเรื่องอะไรทางวังให้ผมดูแลไหมเอานี่ไงมีเอาไป ทศก็คว้าโทรศัพท์คุณพ่อครับ เพื่อนวปอรุ่นเดียวกับผมอ่ะ เขาเสนอทางกระทรวงศึกษาเขาเสนอเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเรื่องติดอยู่ที่กังวลครับพ่อ โอ้โหแล้วแกก็บอกผมว่าหม่อมทศรอมรก็บอกว่าพี่พิชาติ คุณพ่อสั่งลูกน้องจัดการแล้วโอ้เราก็ขอบคุณเขาก็นึกว่ามันจะนาน แฟ้มนี่ก็ มาวันนั้นเลย มหาดเล็กชาวที่ก็หิ้วแฟ้มผมแฟ้มเดียวมาจากไกลวน รุ่งขึ้นก็โปรดเกล้า เป็นผู้ตรวจและการกระทรวงนี่คิดว่าสุดท้ายแล้วกู ไม่มีพวกไม่มีอะไรกับเขาเลยเป็นผู้ตรวจได้แล้ว ก็เป็นผู้ตรวจอยู่กี่ปี49ถึง51ไอ้เขาตั้งกศนเนี่ยพวกเราที่นั่งกันอยู่เนี่ย ก็ไปไม่รู้จะทำอีท่าไหนย้ายผมมาเป็น เลขาธิการกศน ผมเป็นหนี้บุญคุณพวกกศนถึงวินาทีนี้ ถ้าไม่ได้พวกกศนไม่ได้เป็นกับเขาหรอก41อ่ะ พวกเราที่มาทีหลังนี่รู้จักผมทีหลังหรือไม่ก็มาร่วมงานทีหลังไอ้พวกกศนนี่มันชาตินี้มันทิ้งกันไม่ได้ มึงไม่ทิ้งกู กูก็ไม่ทิ้งมึงมึงทิ้งกูกูก็ไม่ทิ้งมึง เพราะถ้าไม่ได้พวกกศนทำงานอย่างถวายหัว ผลงานมันคงไม่ได้ดีดผมขึ้นมาเป็น ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ในวันนั้นมีแคนดิเดตตั้ง3 คน คนแรกกับพี่เกียรติ พี่เกียรติเหลืออยู่ไม่กี่เดือนพี่เกียรติก็จะเอา พี่นิวัฒน์เหลือมากกับผมพี่นิวัฒน์ก็จะเอา ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมก็ทำงานไปเรื่อย แล้วมนตรีวันพฤหัสก็มีบันทึกถึงเลขาธิการกศน สั่งให้ไปราชการนครศรีธรรมราชพัทลุง ผมก็ไปนั่งรถไปดุกดุกไป ถึงบ้านรัฐมนตรีผมก็ไปกินข้าวรัฐมนตรี ก็ไม่มีสองคนนี้ไปด้วยหรอกครับผมก็ไปกินข้าวกับท่านรับนโยบายทำงานแม่งไปเรื่อย วันดีคืนดี พอ ตอนตำแหน่งปลัดว่างเนื่องจากท่านเฉลียวหลงลมไอ้เสมเชียร์ให้ลาออกเป็นนักการเมืองไปเลยไอ้เสมสุภรนนท์นั่นเป็นคนที่พึ่งไม่ ไว้ใจไม่ได้เด็ดขาด หลอกให้เฉลียวตกงานไปสักพักเลย เฉลียวอยู่ศรีมารักษ์มันเพื่อนผมนั่นน่ะ ผมเป็นคนเอามันโอนมาอยู่กคนั่นน่ะ เพราะฉะนั้น ก็ได้เป็นปลัด ด้วยความสุขอยู่ประมาณสัก5 เดือนวรวัฒน์มา ด้วยเหตุต่างๆโอ้โหอย่างปลัดกระทรวงนี่มันไม่เหมาะสมเลย ก็ย้ายผม ไปสงบสติอารมณ์ที่สกอ.ไอ้สกอ.เนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันมีอำนาจอะไร ไม่มีอำนาจอะไรหรอก เป็นกรมที่มีเป็นแท่งที่มีอำนาจน้อยที่สุดสั่งมหาลัยก็ไม่ได้ ไปสั่งที่มันสวนกลับอำนาจของสภาไม่ใช่ของท่าน ทำอะไรได้ เว้นมหาลัยเอกชนนั่นเองเจอเลขาแล้วก็ตัวเล็กเลยเพราะมันขึ้นอยู่กับเลขาจะสั่งปิดก็ได้ มันจึงได้ค่อยๆชั่วหน่อย แต่ผมก็อยู่ได้อย่างสบายเพราะอะไรรู้ไหม มันมีแต่งานด้านกฎหมายกับบุคคลกองอยู่เต็มห้องเลขา ผมใช้เวลา7 เดือนล้างเกลี้ยง เรื่องสุดท้ายที่ทำก็คือปิดมหาลัย อีสานเนี่ยละมออีสาน นั่นแหละฝีมือพระเดชพระคุณแหละ คนอื่นก็ใช้เวลาอ่าน7 วันกูอ่านแม่ง7 ชั่วโมง ทำความเห็นปะบันทึกเปลี่ยนใหม่หมด ไอ้กำจรมึงเอาไปจัดการ ปลัดกำจรนี่แหละลูกน้องผม กำจรพี่ทำไมแก้เป็นอย่างนี้มึงทำตามที่กูสั่ง เหตุผลเพราะกูแก้ได้เลยมือมึงอ้างได้ว่าทำตามนี้ คือบางทีเขาร่างบันทึกมันไม่ใช้ข้อ กำหนดของกฎหมายมาในการอธิบาย ก็แค่นั้นเองภาษานักกฎหมายกับไอ้ภาษานักวิชาการคนละอย่าง ก็จัดการก็นั่นแหละทำ แต่นี้จาตุรนต์มาเป็นรัฐมนตรี ตำแหน่งจะว่าง2 ตำแหน่ง ปลัดกับ เลขาสปท.เขาก็ชวนผมไปกินข้าว ร้านอะไรวะที่บางคล้า บัณฑิตเคยไปกับพี่นี่ ร้านเจ๊กอะไรสักเจ๊กเนี่ยได้ ไปชื่อไปนั่งกินที่นั่น กระซิบกระซาบพี่สรุปแล้วไอ้2 ตำแหน่งเนี่ยพี่จะเอาอันไหน เอาผมก็อยากเป็นปลัดที่ ทำไมอ่ะก็เหลือ2 ปีอ่ะท่านอยากเป็นปลัดกลับไปที่เดิมเนี่ยโอ้โหอยู่กับพวกกศน. สนุกจะตาย ปรากฏว่า อีตอน เข้าครม.จะเข้าครม.วันนี้เซ็นโทรมาสักเกือบทุ่ม พี่ หาตัวคนไปเป็น สอบเลขาสปท.ไม่ได้ ท่านนายกเลือกพี่ ฮะ ไปสปท.โอ้โห แล้วกูมีใครวะที่สปท.ที่รู้จักกันคือไอ้กมลนี่แหละ ไอ้มนนี่ผมตั้งมันเป็นผู้ในการกองตั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งเป็นผู้ในการสำนัก ตั้งเป็นที่ปรึกษาก็มือ รู้จักแม่งอยู่คนเดียวเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าโลดมา โลดก็อองจิตยังไม่รู้ พอนั่นปุ๊บโลดมาโลดเนี่ยรู้จักเพราะเราซีกันมาตั้งแต่ C3 C4 เป็นขี้ข้านายด้วยกันมาด้วยกันนั่งประชุมมาอยู่ด้วยกัน แต่อองจิตไม่รู้จักเขาเว้ย เอ๊ะคนนี้เป็นมาจากไหนวะ ก็บอยติ๊กหัวหน้ากลุ่มบริหารบุคคลของสปติ๊ก ขอประวัติที่ปรึกษาองจิตนะมีไหมมีเอามานั่งอ่านอ๋อ มีความเป็นมาอย่างนี้ ก็ถามพวกพรรคเพื่อไทย ว่า เขาเป็นมีสายสนกลในยังไงในพรรคเพื่อไทยอ๋อ สามีท่านอองจิตเป็นเพื่อนท่านทักษิณแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ครับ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 ผมก็มา สังเกตไหมเนี่ยไอ้ที่พูดมาเนี่ย รองไม่มีโอกาสเลือกเลยสักคน ตั้งแต่อยู่กศน.ฟ้าก็ประทานประเสริฐบุญเรือง กับ วิมลมาให้ ก็ทำงานมากับเขาต่อมาก็ได้น้องรักมาเป็นรองอีกคนหนึ่ง แต่ท่านชยศมา ก็พอจะมีความสุขบ้างมาเป็นปลัด รองปลัดผมก็ไม่ได้หาเขามีแล้ว จากปลัดไปสกอเขาก็มีทั้งหมด พอมาสพฐ ผมก็ไม่ได้เลือกฟ้าประทานมาอีก แต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะว่าหนึ่งเรามีความหลัง ผมกับท่านโรจนะมันมีความหลังที่ ยาวนานเดินกินข้าวในโรงอาหารมาด้วยกันตั้งแต่44นะ ท่านออกจิตไม่มีปัญหาผมปรับตัวครับกมลโอเคมันก็เป็นน้องที่เราเอ็นดูมันมา เพราะว่าใครฝากฝังไว้รู้ไหมกมลเนี่ย นายพิภพกาญจนะ อดีตอธิบดีกรมการศาสนา พี่พิภพเนี่ยเป็นคนตั้งให้กมลเป็นผู้อำนวยการกองแผนงานละ ผมเป็นคนเสนอให้ท่านปลัดให้ความเห็นชอบสมัยนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาอย่างนี้มันก็ทำงานด้วยความสะดวกสบาย ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับพวกเรา อาจจะมีบ้างในความคิดของคนบางคนคิดว่าผมเป็นศัตรู บอกว่าผมไม่เคยโกรธใครหรอก ถ้าผมด่าผมบ่นเนี่ยแสดงว่ายังสนใจอยู่มั้ง ถ้าผมไม่พูดถึงด้วยเลยก็จำไว้ ว่ากูอยากลืมมึงเหลือทนแล้ว มันเป็นสันดาน ก็พูดให้ฟังเนี่ยวันถึงวันนี้มันเป็นอย่างนี้ พอมาถูกย้ายไปที่ปรึกษาท่านนายกก็มีคนไปบอกด้วยกรณีต่างๆคนนั้นเลื่อยขาเก้าอี้คนนี้ยังไงไม่มีใครรู้เรื่องจริงสักคน นะฮะแต่ผมรู้ เพราะผมเป็นคนทำเอง นะฮะผมทำในสิ่งที่คนอื่นเขาก็ไม่กล้าทำถึงนาทีนี้ก็ยังไม่กล้าทำ แต่เอาเถอะไม่เป็นไร นะฮะ ก็ว่ากันไป พอมาถึงวันจะเกษียณเนี่ยเหลืออีก90กว่าวัน96วัน ก็มาพูดให้พวกเราฟังไงว่ามันเป็นมันอย่างเงี้ยชีวิตอ่ะ แล้วยิ่งตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้น หนี้แม่งก็มากขึ้นมากขึ้น เว้นไอ้เกียรติมันเป็นไม่กี่เดือน นู่นโรจนะกับผมพอๆกันนะนู่นก็ยังเหลือเป็นล้าน ถ้าลองขวัญใจผมเนี่ย ผมก็ยังเหลือ ธนาคารออมสินประมาณสัก เกือบ2 ล้าน ธนาคารออมสินไม่ถึงประมาณสัก900,000 สหกรณ์ออมทรัพย์กรมสามัญศึกษาสัก1.3 ล้าน คอนโดนี่อีกสักแสนกว่าบาทมั้ง ก็เป็นหนี้เลยเนี่ย ถามว่า ทำไมไม่คิดหามั่ง ไอ้หาอยู่กับนายสุรัตน์มาแกก็ไม่สอนนะแกก็จนอย่างเก่านี่แหละ เพราะฉะนั้นนายก็ไม่สอนพ่อยิงแล้วเลย พ่อผมนี่ไม่นอกจากไม่สอนยังพาเราลำบากอีก เป็นหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอ ใครๆเขาก็ให้ลูก2ขั้นปีติดกันมั่งปีเว้นปี ผมอยู่กับพ่อ4 ปีไม่เคยได้ ไปได้ครั้งแรกไปอยู่กค ท่านจรูญมิลินให้2ขั้นดีใจชิบหายเลย โอ้โหได้2ขั้น นายไปทะเลาะกับท่านจรูญ ป๋า ไปให้อภิชาติมันทำไมเดี๋ยวมันก็สอบ C4 ได้พอกตั้ง3ขั้น ท่านจรูญพูดนี่ยังก้องอยู่ในหูนี่ก็คือว่า ความดีความชอบ กับเรื่องเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศคนละเรื่องสุรัตน์ ไอ้นี่มันทำงานดีต้องให้มัน ผมได้2ขั้นครั้งแรกเลยผมประทับใจมาก แล้วผมก็ได้มาเรื่อยๆปีเว้นปีปีติดกันบ้างก็ห่างๆ ทั้งชีวิตนี่ได้แค่18ครั้งอายุราชการ40ปีนะ ท่านสุรัตน์เป็น แล้วมันมีช่วงหนึ่งเลขาธิการกคเนี่ยเป็นคนอยุธยา คนผักไห่ ชื่อสะอาดพิมพ์สวัสดิ์ ท่านสะอาดเป็นเลขาธิการกค6ปีผมได้ปีละขั้น ผมก็ไปถามท่านท่านบอกท่านก็ยิ้มภาษาท่านไหนไอ้ท่านเนี้ย ยิ้มตาหยีฟันขาว แล้วก็บอกว่า ก็ อภิชาติเป็นลูกน้องกุศรัตน์ก็ให้กุศรัตน์เขาให้ แต่ว่าแกใช้หมดแล้วไอ้โควต้า 15% เนี่ยแล้วจะเอาที่ไหนเลื่อนเลยฮะก็ไม่ได้ ผมเรียนปริญญาโทกลับมาท่านสุรัตน์เป็นเลขาพอดี ปีนั้น พี่บรรจบมั้ง พี่บรรจบเป็นคนปากใต้คนนครเนี่ย แล้วมาอยู่กค และแกถูกสอบสวนทางวินัย ก็ต้องถอนชื่อแกออกจากไอ้สองขั้นใช่ไหมมันว่างโควต้านายก็เสียบผมฟึบสองขั้น นายอยู่กค2ปีก็ให้ผม4ขั้น มาอยู่กศนอีกกี่ปีวะ32 33 34 35 36ก็ได้ปีละ2ขั้น5ปี10ขั้น ก็รอไปเท่าไหร่ละ10ไม่รู้ล่ะก็เงินเดือนก็ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ทำงานแบบนอนสำนักงานเช้าตื่นตี 4ตี 5นั่งโต๊ะลงจากโต๊ะ5ทุ่มเนี่ย ทำมาตลอดชีวิตไม่ได้เพิ่งทำที่มาอยู่สปท.หรอก น้องเกียรติ ทำมาก่อนแล้วจนอยู่ตัว พอตอนนี้เป็นที่ปรึกษา เช้าไปถ้ามีงานทำก็ทำมีงานสอบสวนมีงานอะไรก็ทำไป หรือไม่พวกกระทรวง ซัดเซพเนจรไปขอคำปรึกษาก็ให้เขาไป หมดก็อ่านหนังสือพิมพ์ครบ8ฉบับกลับบ้าน แถมยังทำดีคำชอบเลยไปรับเมียด้วยนะ ไปรับอาจารย์อำนวยกลับบ้าน Home sweet home กลับมาบ้านผมก็ทำกับข้าวแล้วแต่เมียจะสั่งว่าวันนี้ทำอะไร ทำ เสร็จแล้วก็ พักผ่อน ให้มีความสุขหรืออ่านไปทำสวนที่นครนายก ก็มีเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยท่านจะไปลากสายยางรดน้ำทำไม วางระบบเลยถึงเวลากดปุ่มแล้วมันฉีดฟีดมา เราก็บอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นกูจะปลูกทำหาอะไรก็ไม่ได้ลากสายยางรดน้ำต้นไม้ ก็จะไปลากสายยางกันอยู่เสาร์อาทิตย์ไอ้วิทยาเนี่ยไอ้วงเนี่ย มันเป็นคนรดน้ำส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้รด เพราะมันบอกว่าเดี๋ยวมึงป่วย เพราะผมจริงๆก็เมื่อวันที่18พฤษภาคมเล่าข้ามไป หมอเนี่ยเขาวินิจฉัยโดยผมไปวิ่งสายพาน มันขึ้นในกราฟว่าเส้นเลือดหัวใจมันตีบ หมอก็นัดเข้าไปแอดมิดเพื่อจะทำบอลลูน พอเข้า ทำบอลลูนฉีดสีปุ๊บมันตันอย่างนี้ครับไอ้ปลายนี่ก็ตันไอ้สองเส้นเสือกตันอีก มันบอลลูนไม่ได้ หมอก็ถามผมบนเตียงอะ พี่หมอต้องทำบายพาสนะ บอลลูนไม่ได้แน่ เอาสิฮะพี่ตอบเลยโดยที่ไม่ต้องถามพี่ผู้หญิงก่อนเหรอเอาชีวิตผมเนี่ยทำไมล่ะ เฮ้ยเขาต้องกลับไปถามบ้านช่องก่อนเฮ้ยเอานี่แหละตกลงเขาก็กะวันเลย ว่าแล้วเขาก็จะผ่าวันที่21พฤษภา พอสัปดาห์ก่อนนั้นสัปดาห์หนึ่งเขาให้หยุดยา ละลายริ่มเลือด หยุดได้4วัน วันที่18พฤษภา ผมจะมางานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนที่ปทุมธานีเนี่ย มันชาซีกซ้าย ลงมาถึงแค่คางเนี่ย ชาลิ้นครึ่งหนึ่งนะ อันนี้เป็นอาการนะพวกคุณไม่สังเกตคุณจะไม่รู้เฮ้ยมันชาไงวะค่อยๆเดินเกาะ เข้าบ้าน ไปกดโทรศัพท์หาหมอสุรเดชที่โรงพยาบาลพระมงกุฎหมอมันเป็นอาการเฮ้ยพี่สโตรกรีบมาด่วนเลย ก็สั่งไม่ใช่สั่งมาขอร้องเมียเขา เมียนี่อย่าไปสั่งนี่ค่ะขอร้องได้หนกมึง ไอ้หนกมันกลัวเมียเหมือนกับผมนี่แหละ ไอ้ดิดเขาไม่กลัวเนี่ย ถึงไม่ค่อยเจริญขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ คือ เราก็มากับเขาไอ้วงเนี่ยครับ CX5 มันเนี่ย45 นาทีจากหมู่บ้านผมเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎ มาถึงก็เขาก็ตรวจปรากฏว่าเขาให้กินยาละลายริ่มเลือดเนี่ยทีเดียว4 เม็ดเลย แล้วก็เข็นผมไปสแกนสมอง เอาแอดมิด พักเดียวหมอมาพรึบเลย อ้าว 2 ทุ่มเข็นใหม่ๆไปเข้า MRI เช้ามาดูผลอ๋อ ไอ้ที่ CT สแกนไว้เนี่ยมันละลายหมดแล้วว่างั้น ท่านต้องนอน72 ชั่วโมง นอนสงบสติอารมณ์ก็72 ชั่วโมง ก็กลับบ้าน พอมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันที่14อาจารย์อำนวยเป็นแบบผมมั่ง เขาจะไปเผาศพที่บางบาน เราก็บอกว่าความดันโลหิตตั้งเกือบ200เนี่ยไม่ต้องไป